ตอน น้อมรับพระราชดำริด้วยเกล้า
นี่
ใช้เยี่ยงทาส
โอ้ เหนื่อยจนจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ของไฟรู้อย่างดีไวๆเนี่ยดิปีกไม่ต้องใช้แล้วจะคลานกลับบ้านแทนแล้วเนี่ย
เอาจริงๆนะ
โอ้ยไม่เอาจริงแล้ว
มาเป็นลูกมือแป๊บเดียวเองเจ้าลิงตูดแดงแค่นี้ยังถือว่าน้อยไปเลยนะอันนี้น้ำดื่มกับขนมเป็นรางวัล
อ๋อขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
บ ยังชั่ว อร่อยนะเนี่ยอร่อยจังเลยแต่ถ้ามีมื้อเย็นอีกสักมื้อคงจะดีมากเลยนะด็อกเตอร์
เอาจริงๆนะ
เอาจริง
มีสิสำหรับเจ้ามีให้เต็มที่เลยล่ะ
จริงเหรอด็อกเตอร์เตรียมอะไรให้ไวๆกินเนี่ย
เอาจริงๆนะ
จริง
กล้วยน้ำว้า ของโปรดของลิงตูดแดงเลยล่ะ เอาไปทั้งหวีเลย
ไวๆชอบอะไรที่มันหวานหวานไม่ได้ชอบกล้วยนะ แล้วไวๆก็ไม่ได้เป็นลิงตูดแดงด้วยนะ
ว่าแต่ดร.สมศักดิ์ฮะ
ฮะ
วันนี้ผมเห็นอุปกรณ์สื่อสารและข้อมูลด้านเทคโนโลยีด้านการสื่อสารมากมายเต็มไปหมดเลยในบ้านของด็อกเตอร์นะฮะ
เอาจริงๆนะใช่เลยล่ะใฝ่รู้โลกเราสมัยนี้การสื่อสารเราเจริญก้าวหน้าไปไกลมากตัวฉันเองก็เป็นอาจารย์ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นทุกวันด้วยอ่ะ
โอ้โห การศึกษาเนี่ย เราสามารถเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะฮะ
เอาจริงๆนะใช่คนเราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตการสื่อสารก็เป็นส่วนสำคัญของการศึกษาและในหลวงท่านก็เป็นตัวอย่างที่ประเสริฐของการศึกษาที่ไม่รู้จบด้วยนะ พระองค์เองถึงจะมีพระอัจฉริยภาพมากมายในหลายด้าน และในด้านการสื่อสารพระองค์เองไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้วิทยาการอะไรใหม่ๆนวัตกรรมที่ล้ำหน้าก็ทรงอยู่ในสายพระเนตรตลอดไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ทางไกลอินเทอร์เน็ตหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีดาวเทียมพระองค์ก็ทรงสนพระทัยด้วยเช่นกันอย่างที่เรารู้นั่นแหละพระองค์เป็นเสมือนบิดาแห่งการสื่อสารของประเทศไทยก็ว่าได้ที่แม้แต่ต่างชาติยังยกย่องในพระปรีชาสามารถของพระองค์
เมื่อกี้ฟังที่ด็อกเตอร์เล่ามาการสื่อสารที่พระองค์ทรงดำริมีมากมายจริงๆนะฮะ
ที่พระองค์ทรงสนพระทัยเนี่ยมีทั้งสื่อสารมวลชนสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์การโทรคมนาคมมากมายเต็มไปหมดเลยล่ะ
จะว่าไปการที่ประเทศเรามีสื่อมากมายขนาดนี้แล้วใครจะเป็นคนควบคุมดูแลล่ะฮะดูเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เอาจริงๆนะ ก็
ก็
กสทช.ไงล่ะ เอาจริงๆนะสุชาตินายมาแย่งซีนฉันรู้ตัวไหมเนี่ยอ๋องั้นเหรอยังไม่รู้ตัวอีก
เอ้าคุณอา
เสียมาก
สวัสดีฮะจริงใจด้วย โอ้ซื้ออะไรมามากมายเลยฮะเนี่ย
ก็ของที่พวกเราจะทำทานกันเย็นนี้ไง เนี่ยพวกเราใช้ถุงผ้าไปซื้อของด้วย ช่วยโลกเรานะ โอ้น่ารักที่สุด แล้วจริงใจซื้อของที่ไวๆชอบมาเปล่าวะ มีสิจ้าไวๆเย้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 ไวๆได้กินของหวานที่ชอบแล้ว กล้วยน้ำว้าจ้ะว้าย ไม่ใช่ของหวานเหรอ อ้าวก็ดร.สมศักดิ์บอกว่าไวๆชอบกินกล้วยนี่จ๊ะ ด็อกเตอร์แกล้งไวๆอยู่เรื่อยเลย งานแล้ว
อืม
เออ
ไม่กินกล้วย
คุณอา
อืม
พูดถึงกสทช.เมื่อกี้นี้ ก็เหมือนกับตอนที่เราไปร่วมกับคณะแพทย์พระราชทานตอนนั้นคุณอาก็เคยพูดเกี่ยวกับกสทช.ไว้นะฮะ
อืมใช่จริงๆด้วยนะ อาติดเรื่องนี้กับฝ่ายรู้อยู่นี่นะ
อืม
อ่ะมา คราวนี้อาจจะเล่าให้ฟัง
ฮะ
กสทช.ก็ย่อมาจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระเป็นองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องจำนวน 11 ท่าน ที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้น ซึ่งมีหน้าที่ก็คือการกำกับดูแลกิจการประเภทการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมในประเทศไทย โดยที่จะออกใบอนุญาตและการจัดสรรคลื่นความถี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและยังส่งเสริมการแข่งขันด้านการสื่อสารโดยเสรีเป็นธรรม ทั้งให้ความเป็นธรรมกับประชาชนผู้บริโภครวมถึงให้การคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคหรือของประชาชนเรานั่นแหละ โดยการสร้างความเป็นธรรมไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้มีบริการด้านโทรคมนาคมให้ทั่วถึงกันทั่วประเทศ ทั้งนี้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนในกสทช.ได้น้อมนำพระราชดำริของในหลวงมาดูแลประชาชนคนไทยในถิ่นทุรกันดาร เพิ่มโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างพันธกิจยูโซของกสทช.ที่พวกเราได้รับการสื่อสารที่ดีในคราวที่ไปช่วยคุณตาของม่วนแต่ยังไงล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะกสทช.มีหน้าที่แบบนี้นี่เอง
คราวนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะฝ่ายรู้
เข้าใจแล้วฮะ
อืม <laughs> เอาจริงๆนะ ทุกคนบาร์บีคิวเสร็จแล้วมากินกันได้แล้ว
โอ้เย่
ดีจัง
อ้าวเจ้าลิงตูดแดงทำไมไม่มากินนะฮะ
ไม่เอาละไวๆไม่อยากกินกล้วยน้ำว้าปิ้งหรอก ไม่ชอบ
ไวๆเจ้าก็เป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งเลยนะฉันจะลืมเจ้าได้ยังไงกันเล่า นี
จริงเหรอ่ ด็อกเตอร์
ฉันไม่ลืมแล้วว่าเจ้าน่ะชอบอะไร
คุณหลอกไว
โอ้ยเอาจริงๆนะ
จริง
ไม่เอาไม่เอาจริงๆนะมันจักจี้พอพอพออุ้ยอย่าสั่นโอ้ยเบาๆโอ้ยไม่เอาแล้ว
ใครกันที่คอยค้นคว้าให้ชาวไทยตั้งแต่เริ่มมาให้เรามีช่องทางค้นหาสื่อสารค้นคว้าและแบ่งปัน ดาวเทียมที่ลอยบนฟ้าอินเทอร์เน็ตอยู่บนนภาผู้กลุยทางผู้เพียรค้นหาคนนั้นก็คือนายหลวงเพราะท่านคอยเริ่มปลูกสร้างรากฐานให้คนไทยจนวันนี้ไกลไกลไร้กังวล เพราะมีท่านคอยชี้ทางแก้ปัญหาในทุกชุมชนการสื่อสารก้าวไกลและมั่นคง ท่านคือพ่อหลวง แห่งการสื่อสาร ผู้วางรากฐานการสื่อสารของไทย ท่านคือนายหลวง บิดาแห่งการสื่อสารของไทย ให้พวกเราก้าวไปไกลพัฒนา